สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องสู่คู่สุคนครับผมก้อยเนื้อก้อยเนื้อ ไปตลาดมาครับ อืดพูดเลย ตับ นี่เนื้อ กินน้ำกันเด้อ บ่พลาด วันไปเห็นงานอยู่ครับ จวดมันนี่จวดนี่ปลาแดกอันนี้ เอาครัว ผงนัวน้อยหนึงแล้วก็ปักพริกนะครับปักพริกเลยกัน น้ำปลา คนบ่มีดีนี่แหละครับใส่ครับครบเลยนะครับ อ่านเด้อบัด เติมก่อนครับเติมก่อนเติมไอ้ น้ำซ่าก่อนจักหน่อยเด้อก่อนสิหั่นเนื้อ จวด ก่อนสิหั่นนะครับนี่หั่นจังนี้ โอ้ตับมันเป็นตะจุเลยครับตับเนี่ย ว่าสิซ้ำสิสิเน้นตับแหละครับสิก้อยตับนั่นแหละเพราะว่าเนื้อ ใส่น้อยหนึงครับเน้นก้อยตับเด้อครับเด้อ เออตอนบักใหญ่เลย จังแท้บ่ได้กินน้ำข่อยมื้อนี้ ตอนใหญ่ขนาดนี้ โอ้แต่ตับงามครับตับงามเลย ซื้อมาครึ่งโลครับครึ่งโล นี่ ปอบลงปอบลงก้อย ก้อยเนื้อก้อยเนื้อเด้อเด้อมาเด้อ มาเด้อได้ ขอโทษเด้อบ่ได้ <laughs> บ่กินดิบก็ได้ครับบ่พลาดมักมักเด้ นานๆแต่ว่าบ่ได้กินดูดอกว่าเป็นเดือนนึงเทื่อนึงบ่ได้กินดูดอกครับเดือนนึงเทื่อนึง ก็ไปตลาดเด้ไปตลาดมากปกติก็ก็มักกินอยู่ดอกครับอันนี้แต่ว่าสิว่าจะไปซื้อใส่ปลาก็โอ้ย เนื้อนี่ของแท้เด้แนวแนวมักนะแนวมักอยู่ดอกนะครับแนวมักอยู่ดอกนะ ใส่ปลาก็มักใส่ปลาแล้วก็ดุกอิหยังอะไรมักครับ มักป่นมาเสียบทุกนี่มื้อนี้เป็นปอบมื้อนี้ <laughs> เป็นปอบ มาครับไปเดินทางหลายมื้อครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหาแต่เกือบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหาแต่ได้เข้าห้องครับเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยว่าไปนะ เป็นไดล่ะพุ่น เนี่ย ตอนไฮโลพุ่นแล้วตอนมันเคยใหญ่อยู่เด้ ก้อยเนาะ ก้อยใหญ่ <laughs> ตอนใหญ่เลย จึงแซ่บแล้วตอนน้อยอย่างนี้เอาเนื้อให้น้อยครับเนื้อบ่ใส่หลายครับ เน้นๆตับ เนื้อใส่นิดเดียวครับ ไปเน้นไปเน้นตับ ผักนี่ปลูก นี่ อันนี้ ปลูกปลูกเอาได้ครับบ่ได้ซื้อได้นี่เด้อไอ้หอมเปรย์ผักไอ้ หอมป้อมอะไรก็ไอ้ใบมะกรูดนี่อยู่หน้าบ้านเลยครับ บ่ได้ซื้อเขาดอกบ่ได้เงินข่อยดอกเจ้าน่ะแม่ค้าน่ะ ขายแพงโพด ข่อยปลูกกินเอง นี่เบิดหาผักติ๋วเด้ผักติ๋วเลยโอ้เด้เด้ผักนี่ครับเด้อ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ผักที่เก็บสิมากินเลยนะครับเบิ่งนี่ ครับผู้นี่ อันนี้ก็เก็บได้บ่บ่ได้ไปซื้อเขาได้ผักผักเออผักบุ้งนี่ลวกเอาลวกแล้วครับลวกแล้วลวกจะกิน นี่เด้ผักแพรวเนี่ยก็ปลูกเอง บ้านเฮาแหละผักติ้วผักติ้วนี่ก็ปลูกเองเด้อครับนี่ผักติ้วบ่ได้ซื้อเด้งามงามเด้มื้อนี้ ไปใส่ใส่ปุ๋ยอันกระต่าย บ่แม่นกระต่ายแบบว่าเขาซื้อนะบ่แม่นเด้ กระต่ายอีหลีขี้กระต่ายอีหลีใส่นะครับ บ่แม่นสูตรสิบหก สิบหกเด้ ขี้กระต่ายอีหลีนี่แหละอัน สูตรอันขี้ ขี้อีหลีขี้ ศูนย์จุดศูนย์ กระต่ายโดยตรงบ่แม่นว่ากระต่ายไป คุยกระต่ายบ่แม่นเด้บ่ได้โปรโมทให้เด้อ กระต่ายอีหลีกระต่ายเลี้ยงนะครับกระต่ายเลี้ยงเฮานี่แหละเอาขี้มาใส่โอ้งามเลยครับ อาสิหั่นเนื้อให้หน่อยครับเน้นๆตับ โอ้ยเว้าหลายก็คอแห้งครับ น้ำสะอาดหน่อยเด้อเด้อกินน้ำกันเด้อ จั๊วะ ตัวนะครับตัวเด้อขอของหน่อย หั่น พอได้กินดูหรอครับเดือนนึงเดือนนึงก่อยกินนะครับ ก็จะเอาแบบละเอียดจังหน่อยนะครับเด้อเพราะว่ามันกินง่าย เอาบ่ตอนนี้ตับตับมันกินง่ายครับตับเลยเอาตอนน้อยๆเด้อผู้ใดสายกินก่อยนะก่อย บ้านเฮากับผักแล้วครับผักลาบเนาะเฮากับผักลาบเนี่ย ก็สิเอาไปแบบลาบเหนียวพุ่นแหล้วเน้นตับ ก้อยก้อยแบบตอนน้อยๆนะก้อยเหนียว ซื้อข้าวเหนียวมาสี่ห่อครับสี่ห่อเก้าบาทห่อละห้าบาท โอเค อึ๊บนี่นะลงนี่เลยบาท มาบาทนี่ สิก้อยนะครับทำทำการได้บาท การก้อยได้บาทนี่ โอ้แดง หอม เอาสิหั่นที่หลังอืมเอาก้อนหอมแต่ แต่ก็ไปประกูดเลยมันของแท้ของหอมนี่นะใบประกรูดครับ ใบกรูดใบประกรูดเด้อครับเด้อ มากะกดให้ด้วยครับเด้อพระบ่มากะ บ่กินดิบก็ ก็เบิ่งคือเอาแล้วอดเอา เออมากินดิบ <laughs> กดให้ครับกดไลค์กดแชร์ ใบประกรูดใส่ก่อน แต่ก็ติดตามให้ว่าผ่านเด้อ สิเบิ่งซ่าเด้อแต่เบิ่งย้อนหลังเด้อว่าเบิ่งย้อนหลังก็อาจสิซ่าแหน่เทื่อก็ เมาแหน่เทื่อก็ขับรถครับก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ ไปกดให้หมู่อยู่ที่หลังหมดแหละไปว่าตามไปเบิ่งเบิดทุกช่องเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับหมู่พวกที่ ทางต่างประเทศทางไอ้ทางลาวทางเฮาก็เบิ่งนะครับทางไทยเฮาครับขอบคุณหลายเด้อครับเด้อช่องใหญ่เพิ่นก็โอ้หลายคนเด้อครับเบิ่งนะ ขอบคุณเด้ออันช่องใหญ่เพิ่นนะครับมาเบิ่งผมได้อยู่เด้นี่ว่าผมเป็นช่องใหญ่หลายคนครับเบิ่งครับขอบคุณหลายครับขอบคุณผมก็สิ บ่ได้เบิ่งบ่เคย เบิ่งย้อนหลังเอาอยู่ไปที่หลังอยู่ดอกมันเทื่อขับรถก็เบิ่งครับบ่ได้เบิ่งครับ ขอบคุณช่องใหญ่ครับผมของช่องใหญ่ผมโอ้หลายช่องเลยนะครับเบิ่งนะครับ สาระมื้อนี้ครับแต่นี่แหละผมข่อย อยู่กับกิน น้ำซ่าแล้วก็ไอ้ก้อยเนื้อนี่หยัง บ่ได้กับข้อแห้งนะจวดก่อน โอ้ย ปลอมของปลอมบีน ปอกบ่ใส่ ขวดนะครับเด้อ เจียวบ่ใส่ครับเจียวบ่ใส่ครับเอาแบบนี้เลยลูกทุ่งไปเลย นี่บ่มากหรอกเจียวนะ ว่ามันมีบีบ่ได้ยกเบิ่งเลยบ่มีบ่ต้องใส่มันเอาลูกทุ่งมาเลยก้อยแบบบ้านเฮาแหละก้อยแบบเฮากินตะกี้แหละครับอยู่บ้านเฮานั่นแหละ ปลา บ้านเฮากินที่แหล้วแต่ก่อนมันสิยากบ่ได้มีบีมีเรื่องกินนะ บ้านเฮาแต่ก่อนก้อยอยู่ทุ่งนาโอ้เบิดเด้อ เบิดของนอกเลย ก้อยแต่ก่อนนั้นไปเกี่ยวเขายังกับก้อยสิแหละครับบ้านเฮาบ่ได้มีวิธีตองยังบ่มีฮอดบีให้กินเนาะ อันนี้ปลาแดก แล้วไปปรุงเลยครับ กินกันหน่อยพี่จะหน่อย นี่เลยโคเล่โคเล่โอ้ย เนี่ยคุณนะ ตับนี่เอาแบบ ตอนบักไง แต่เนื้อน้อยครับตับแต่ตับเน้นตับเนาะตอนใหญ่เลย เอาสิชิมก่อนนะครับเด้อ หาติดตัวแม่นบ่ นี่แหละประมาณสองร้อยได้ไปขายอำลานนั่นนี่นะครับ ซื้อมากันร้อยกว่าบาทนั่นแหละเครื่องโลครับ ซื้อไรกินบ่เบิด เด้อบัดนะครับสิ กินเป็นเบิ่งเลยแล้วก็สิใส่หอมทีหลังครับสูตรก็ใส่หอมทีหลังนะครับให้ให้ก้อยหยังก็ อย่าไปใส่หอมก่อนแล้วมันมันบ่นัวได้ต้องชิมก่อนนะ นะไป ปอบลง เว้ยก่อนชิมก่อนสมอีกแล้วเอาอย่างน้อยน้ำชาหน่อยกันเลย ก่อนก่อนสิชิมอันนี้ก่อนก้อยก่อนน้ำชาให้ครับ อืม ก่อนบานเลย นี่ใกล้รถบานเลย ขึ้นมาแล้วครับเด้อ มือได้แล้วบานมือได้สิชิมได้บาน ว่าสิ ตับเด้อ เดี๋ยวสิใส่หอมที่หลังนะครับนี่ ชิมแล้วนี่ชิมแล้วนี่ อืมหอมเลยอืม หอมปลาแดกอืม ยอด ปลามาครับ คำที่สองนะครับว่าชิมมันนี่เป็นเนื้อนะครับ ชิมเนื้อ ไปแซ่บเลยสุดยอดเลยเพราะน้ำหอมไทย แซ่บเด้อเห็นว่าก็ได้แซ่บเด้อ นะครับไปซื้อเขาไปสองร้อยไปเลย เดี๋ยวว่าเครื่องโลกเราก็บาทครับก้อยเองแซ่บเด้อ เฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง เป็นก้อยแห้ง ก้อยแห้งครับบ่ได้มีบ่ได้มีเพี้ยมีบีเด้บีกับเบิด ก้อยธรรมดานี่นะครับก้อยธรรมดานี่แหละบ่ได้ใส่เพี้ยใส่หยังเด้ บ้านเฮาก้อยแบบบ้านนะครับบ้านนอกแต่ก่อนสมัยอยู่หน้าอยู่ไร่ กินเนื้อไปก็กินเลยครับบ่ได้ ต้อง เด็ด กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย